สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดป้าวัย 70 กับลุง 80 ปีพร้อมใจสร้างห้องน้ำเพื่อช่วยผู้ป่วยโควิด -19 ผู้ใช้ Facebook Aenond Sakworawich โพสต์ภาพเรื่องราวสุดประทับใจหลังจากที่คุณป้าวัย 70 ปีและคุณลุงวัย 80 ปีเข้ามาช่วยกันสร้างห้องน้ำเพื่อผู้ป่วยโควิด -19 ด้วยใจที่เป็นจิตอาสาพร้อมท่าทางทะมัดทะแมงจนเรียกเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตได้เป็นจำนวนมากโดยผู้ใช้ Facebook โพสต์ระบุข้อความว่าคุณป้าและคุณลุงน่ารักมากกราบหัวใจค่ะดูท่าทะมัดทะแมงของป้าก่อนนะป้าวัย 70 แบกสว่านมาเองจากบ้านมาช่วยเจาะและยิงวีว่าบอร์ดทำห้องน้ำ300 ห้องที่โรงพยาบาลสนามใต้ร่มพระบารมีที่คาโก้ 4 ดอนเมืองส่วนคุณลุงอายุ 80 ก็มาช่วยสร้างห้องน้ำจิตอาสาพระราชทานทำงานหนักเข้มแข็งเพื่อให้เปิดรับคนไข้ได้ทันวันแม่รวมพลคนจงรักภักดีทำดีเพื่อแผ่นดินขณะเดียวกันหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกนำมาโพสต์ลงในโลกออนไลน์ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมในน้ำใจของคุณลุงและคุณป้ากันเป็นจำนวนมากและถือเป็นพฤติกรรมที่น่าเอาเป็นแบบอย่างในสถานการณ์ที่บ้านเมืองกำลังยากลำบากกับภัยโควิด -19 ในเวลานี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ